เข้า SSO Plus ใส่รหัสของเรานะคะ แล้วก็เช็คยอดว่าเรามีเงินเท่าไหร่ เข้าสี่เหลี่ยมนี้ จะมีคำว่าทดลองสิทธิ์ ทดลองสิทธิ์ จำนวนงวดส่งไปแล้ว ทดลองคำนวณสิทธิ์บำนาญ ตอนนี้เราดูแล้วว่าถ้า สิบห้า ปีเราจะได้เดือนละ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท